สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิกาวงศ์สุเพ็งชื่อเล่นน้องเพลงค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3อยู่โรงเรียนบ้านสบยางค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกระตากระตาไข่ฉันหายไปไหนนะ ก่อนจะไปฟังนิทานไปฟังเพลงของน้องเพลงค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4มาดูสิมาดูสิตัวฉันนี่เป็นลูกกบตัวฉันนี่เป็นลูกกบอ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 บ1 2 3 4 1 2 3 4มาดูสิมาดูสิตัวฉันนี่เป็นลูกกบตัวฉันนี่เป็นลูกกบอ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 บสนุกไหมคะถ้าสนุกขอเสียงตบมือให้น้องเพลงหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะเราไปฟังนิทานกันเลยที่สำนักงานนักสืบหน้าเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกิ้งกิ้งกิ้งฮัลโหลครับคุณแม่ไก่ที่นี่คือที่นักสำนักงานนักสืบหน้ามีอะไรให้ช่วยเหรอครับฮะไข่หายหรือครับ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 เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับหายนานหรือยังครับ เดี๋ยวผมจะไปกับพี่หมีกับคุณนักสืบหน้านะครับคุณนักสืบหน้าวางสายลงแล้วชวนพี่หมีไปพี่หมีพี่หมีเราไปหาไข่ของคุณแม่ไก่กัน เอ๊ะแต่ไข่ของคุณแม่ไก่หน้าตาเป็นอย่างไรนะและอยู่ไหนด้วย คุณนักสืบหน้าแหวกกองหญ้าเจอแล้วไข่นุ่มๆใสๆอยู่ ไข่นุ่มๆใสๆมีจุดสีดำอยู่ตรงกลางด้วยน่าจะเป็นไข่ของคุณแม่ไก่แน่เลย คุณนักสืบหน้าค่อยๆจีบไข่ขึ้นมาทันใดนั้นแม่กบก็กระโดดตึงขึ้นมาก็พูดว่าอบอบอบ ลูกๆฉันก็จะฟักออกมาแล้วอย่ามายุ่งกับไข่ของฉันนะ โอ้ขอโทษครับที่แท้ไข่นุ่มๆใสๆมีจุดสีดำอยู่ตรงกลางนั่นก็คือไข่ของคุณแม่กบนี่เองป่าพี่หมีเราไปหาไข่ของคุณแม่ไก่กัน เอ๊ะหรือไข่จะตกไปในน้ำนะคุณนักสืบหน้าหยิบแว่นตาขึ้นมาใส่แล้วก็เอาหัวมุดลงไปในน้ำมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเจอแล้วไข่สีส้มเม็ดเล็กๆอยู่ในกอก้อนหินด้วยน่าจะเป็นไข่ของคุณแม่ไก่แน่เลยคุณนักสืบหน้าค่อยๆหยิบก้อนหินออกทันใดนั้นแม่ปลาแซลมอนก็ว่ายมาก็พูดว่าลูกๆฉันก็จะฟักออกมาแล้วอย่ามายุ่งกับไข่ของฉันนะถึงฉันจะไม่มีโอกาสดูแลแต่ไปให้ลูกๆฉันออกมาดูลูกเถอะ โอ้ขอโทษครับที่แท้ ไข่เม็ดสีส้มๆเม็ดเล็กๆอยู่ในกองก้อนหินนั่นก็คือไข่ของคุณแม่ปลาแซลมอนนี่เองไปพี่หมีเราไปหาไข่ของคุณแม่ไก่กันต่อ เจอแล้วไข่สีขาวอยู่ในดินด้วยน่าจะเป็นไข่ของคุณแม่ไก่แน่เลยคุณนักสืบหน้าขุดดินอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นแม่ตะภาพน้ำก็โผล่หัวขึ้นมาก็พูดว่าคิดจะขโมยไข่ของฉันหรือไง อ๋อขอโทษครับที่แท้ไข่สีขาวอยู่ในดินนั่นก็คือไข่ของคุณแม่ตะภาพน้ำนี่เองไปพี่หมีเราไปหาไข่ของคุณแม่ไก่กันต่อเฮ้ยเหนื่อยจังเลยนั่งพักดีกว่า พี่หมีพี่หมีเจอแล้วไข่สีเหลืองติดอยู่หลังใบไม้ด้วยน่าจะเป็นไข่ของคุณแม่ไก่แน่เลย อันนี้นะแม่ลูกเต่าก็บินมาก็พูดว่า ลูกๆฉันก็จะฟักออกมาแล้วอย่ามายุ่งกับไข่ของฉันนะ โอ้ขอโทษครับที่แท้ไข่สีเหลืองติดอยู่ราวใบไม้คือไข่ของคุณแม่ลูกเต่านั่นเองป่ะพี่หมีเราไปหาที่สวนดอกไม้กัน เอ๊ะเจอไข่แตกอยู่ตรงนี้ด้วยหรือจะเป็นไข่ของคุณแม่ไก่กันนะทันใดนั้นแม่ไก่ก็เดินออกมาก็พูดว่ากระตักกระตักคุณน่าสืบนะคะเจอไข่แล้วค่ะแต่ไม่ได้เป็นไข่เป็นตัวแล้วค่ะฮ่าฮ่าฮ่า คุณน่าสืบนะคะสวัสดีค่ะหนูเป็นลูกเจี๊ยบค่ะเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอ๋อที่จริงลูกเจี๊ยบก็ออกมาจากไข่นี่เองจบแล้วค่ะเป็นไงคะแม่ไก่เกิดลูกมาเป็นไข่เสร็จแล้วก็ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบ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 สวัสดีค่ะ